สวัสดีค่ะมาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม่ได้พามาชมไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ แต่พาเพื่อนๆพี่ๆมาลงทุ่งมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาหน้าฤดูเก็บเกี่ยวกันนะคะมดเป็นลูกชาวนาค่ะ เป็นลูกอีสาน 100%ค่ะมดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าเก็บเกี่ยว หน้าทำนาหลังจากที่ทำนา เราก็เฝ้ารอคอยนะคะ วันแห่งการรอคอยคือวันที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้แหละค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวไร่ชาวนากันเลยนะคะทำนาช่วงนี้ก็ทำกันไม่ยากค่ะ ไม่ได้ทำนาดำนะคะทำนาหว่าน ก็จะใช้แต่เครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงนะคะ เก็บเกี่ยวก็เช่นกันนะคะ เราก็ใช้รถเกี่ยวหลังจากนั้นเราก็จะนำมาตากนะคะ ที่เห็นเต็มลานอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่พ่อทำปีนี้ได้ประมาณ 2 ตันนะคะ สำหรับข้าวเหนียว ส่วนข้าวเจ้าพ่อได้ประมาณ 5 ตันนะคะ และเมื่อเช้าพ่อก็นำไปปล่อยให้กับโรงสีบ้างนะคะ เพราะว่าการทำนาก็มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถไถนะคะ เราก็จะต้องนำข้าวบางส่วนไปขายออกบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาข้าวค่ะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะคะ ราคาอยู่ที่กิโลละ เป็นข้าวเปลือกนะคะ กิโลละ 9 บาทค่ะ ส่วนข้าวเจ้านะคะ หรือว่าข้าวหอมมะลิราคากิโลละ 12 บาทนะคะ แต่จะราคาเท่าไหร่ชาวนาอย่างเราก็ต้องขายนะคะ เพราะว่าเราก็นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำนาแต่ละปีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะช่วงบ่ายมามดก็จะมาตากข้าวเจ้านะคะมดก็จะตากอยู่ประมาณ2แดด3แดดพอๆกับข้าวเหนียวนะคะ แต่ข้าวเราแก่เต็มที่นะคะ เม็ดข้าวสวยมากๆค่ะ ทุกคนดีใจมากๆค่ะ กับผลผลิตที่ได้แต่ก็เข้าใจพ่อเขาเลยนะคะ พ่อเหนื่อยมากๆกับการทำนา เพราะฉะนั้นมีโอกาสมดก็อยากจะมาช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่บ้างนะคะมดอยู่ไกลนะคะ อยู่ระยองค่ะมดก็ทำอาชีพของมดนะคะ ส่วนพ่อกับแม่เขารักการทำไร่ทำนาเขาก็ทำของเขา เราก็มาช่วยมาเป็นกำลังใจเขาบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตากข้าวกันต่อนะคะ หลังจากที่มดตากข้าวนะคะ ก็จะใช้เวลาอย่างที่มดแจ้งไว้ประมาณ2หรือ3แดดนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะเอาไปสีนะคะ เป็นโรงสีในหมู่บ้านโรงสีเล็กๆค่ะ มดก็จะนำข้าวที่มด ปลูกของมดเองนะคะ1ไร่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้มดจะได้ประมาณกี่กระสอบนะคะ แต่ที่เห็นอยู่เป็นข้าวของพ่อทั้งนั้นของมดก็จะแยกออกไปแล้วนะคะมดก็จะตากแล้วก็จะสีเพื่อที่จะเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ทางระยองนะคะ ถ้าหากท่านไหนอยากมาทานข้าวหอมข้าวใหม่มาระยองนะคะ แวะมาที่บ้านโศภิตาไม้มงคลได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะ